อ่ะจากข่าวนี้มาต่อกันกับนะคะอีกข่าวหนึ่งเลยคุณผู้ฟัง โหวันนี้ก็เป็นข่าวใหญ่เลยทีเดียวนะคะกับศาลรัฐธรรมนูญแล้วค่ะในวันนี้เนี่ยจะอ่านคำวินิจฉัยนะคะคดีของตัวคุณอานนท์รุ้งและก็ไม้กับพวกเนี่ยนะคะรวมแปดคนด้วยกันที่ไปชุมนุมเมื่อช่วงวันที่สิบสิงหาคมนะคะปีหกสามที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิต ว่าการชุมนุมครั้งนั้นเนี่ยแล้วก็รวมไปถึงการปราศัยเนี่ยเข้าข่ายล้มล้างการปกครองหรือไม่ ซึ่งกับนะคะประเด็นประเด็นนี้คุณผู้ฟังปรากฏว่าศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยเมื่อวานได้ออกคำสั่งเลยค่ะกำหนดมาตรการในการรักษาความปลอดภัยเพื่อรองรับการอ่านคำวินิจฉัยในวันนี้ในคดีนะคะที่ทางตัวคุณณัฐพรโตประยูรขอให้ศาลรัฐธรรมนูญได้วินิจฉัยตามรัฐธรรมนูญนะคะในมาตรา สี่สิบเก้า ว่าการกระทำนะคะของอานนท์นำภา ภานุพงษ์จัดนอกปนัสยาสิทธิจิรวัฒนกุลเนี่ยหรือว่ารุ้ง นายพริชชีวรักษ์หรือว่าเพนกวินจุฑาทิพย์สิริขันธ์สิริพัชระนะคะจึงธีรพานิชสมยศพฤกษาเกษมสุขแล้วก็นางสาวอาทิตยา พลพรพรหม รวมทั้งหมดในแปดคน ชุมนุมปราศัยเมื่อวันที่สิบสิงหาคมนะคะปีหกสามที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตเนี่ยเพื่อเสนอข้อเรียกร้องทั้งหมดในสิบข้อเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์ว่าเป็นการใช้สิทธิหรือเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบเก้า วรรคหนึ่งหรือไม่ ซึ่งคำสั่งนะคะก็ระบุเหตุผลเอาไว้แล้วค่ะว่า เพื่อเป็นการรักษาความสงบเรียบร้อยในบริเวณที่ทำการของศาลและคุ้มครองประโยชน์สาธารณะและเพื่อให้การดำเนินการในกระบวนการพิจารณาของศาลนั้นเป็นไปด้วยความเรียบร้อยและมีประสิทธิภาพก็เลยมีการกำหนดบุคคลให้เฉพาะผู้ร้องผู้ถูกร้องผู้รับมอบอำนาจหรือว่าผู้รับมอบฉันทะหรือว่าผู้ที่ศาลอนุญาตรวมไปถึงนะคะเจ้าหน้าที่ เท่านั้นนะคะที่จะเข้าไปในห้องพิจารณาคดีเพื่อรับฟังการอ่านคำวินิจฉัยของศาลในวันนี้ได้ และก็ให้สำนักงานศาลรัฐธรรมนูญจัดให้มีช่องทางการรับฟังการอ่านคำวินิจฉัยของศาลค่ะเพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนและสื่อมวลชนและออกประกาศนะคะศาลรัฐธรรมนูญเลยค่ะกำหนดอาณาบริเวณสำนักงานศาลรัฐธรรมนูญรวมไปถึงพื้นที่อาคาร เอ ศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะและบริเวณโดยรอบเนี่ยเป็นสถานที่ปฏิบัติงานรักษาความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยในวันที่สิบพฤศจิกายนตั้งแต่เที่ยงคืนที่ผ่านมาเลยค่ะจนถึง ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีในคืนนี้ โดยทางด้านตัวของคุณณัฐพรโตประยูรอดีตที่ปรึกษาผู้ตรวจการแผ่นดินกันในฐานะผู้ร้องเนี่ยก็เปิดเผยค่ะว่า ตัวคุณณัฐพรเนี่ยจะเดินทางไปฟังการอ่านคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันนี้ด้วยโดยศาลนะคะนัดอ่านคำวินิจฉัยตอนช่วงบ่ายสามโมงวันนี้ค่ะซึ่งคำร้องนี้ก็พบว่าศาลรัฐธรรมนูญนั้นได้ใช้เวลาในการไต่สวนนะคะถึงหนึ่งปีเต็มเพราะว่าได้ยื่นคำร้องไปตั้งแต่พฤศจิกายนนะคะปีที่แล้วจนศาลเนี่ยมานัดอ่านคำวินิจฉัยในวันพุธนี้อีกทั้งน่าสนใจแหละค่ะว่าการที่ศาลรัฐธรรมนูญนั้นออกคำสั่งคุมเข้มการเข้าออกศาลรัฐธรรมนูญในวันอ่านคำตัดสินเนี่ยแสดงว่าต้องเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศ คุณณัฐพรยังบอกอีกด้วยว่าสำหรับคำร้องคดีนี้นะคะที่ใช้เวลาในการไต่สวนถึงหนึ่งปีเต็มเนี่ยแสดงว่าศาลเนี่ยคงใช้เวลาในการไต่สวนแล้วก็หาข้อมูลต่างๆพอสมควรถึงนัดอ่านคำตัดสินซึ่งส่วนตัวนั้นก็ยังมีความมั่นใจในการยื่นคำร้องคดีนี้ค่ะเพราะว่าได้ยื่นคำร้องแล้วก็เอกสารหลักฐานไปให้กับศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยประกอบคำวินิจฉัยหลายอย่างอย่างต่อเนื่องเพื่อแสดงให้ศาลเนี่ยเห็นว่าพฤติการของแกนนำกลุ่มคณะราษฎรน่าจะเข้าข่ายตามคำร้องก็คือล้มล้างการปกครองจากการจัดชุมนุมใหญ่ที่ลานพญานาคที่ธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตแล้วก็มีการออกข้อเรียกร้องเกี่ยวกับสถาบันออกมาซึ่งหลักฐานสำคัญอันหนึ่งที่ตัวคุณณัฐพรเนี่ยได้ยื่นคำร้องต่อศาลนะคะก็คือหลักฐานเรื่องของการรับเงินค่ะแล้วก็การโอนเงินจากต่างประเทศที่คุณณัฐพรนั้นได้รับจากสำนักงานตำรวจสันติบาล สำนักงานตำรวจแห่งชาติซึ่งตอนแรกเนี่ยนะคะคุณณัฐพรบอกว่าก็ทำหนังสือขอไปนะคะทำหนังสือขอไปที่นายกรัฐมนตรีและต่อมาเนี่ยนะคะคุณณัฐพรก็ขอไปที่ตำรวจสันติบาลทางสันติบาลก็ส่งมาให้เนี่ยนะคะและทางตัวคุณณัฐพรก็ส่งไปให้กับศาลรัฐธรรมนูญค่ะเพื่อประกอบคำร้องอีกทั้งทราบมานะคะว่าทางศาลรัฐธรรมนูญเองเนี่ยท่านก็ได้ทำเรื่องขอเอกสารหลักฐานลักษณะนี้ไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเองด้วยเท่ากับว่าศาลก็คงจะได้ข้อมูลจากสองทางก็คือจากที่ตัวคุณณัฐพรได้ส่งไปและที่ศาลเนี่ยขอไปเองเพราะฉะนั้นคุณณัฐพรก็มั่นใจมากมั่นใจมากในคราวนี้เพราะว่ามีหลักฐานสำคัญว่ามีการรับเงินโอนเงินจากต่างประเทศเข้ามาซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นหลักฐานสนับสนุนคำร้องนะคะของตัวคุณณัฐพรโดยมีการรับเงินจาก เช่น เอ็น จี โอ ของต่างประเทศแล้วก็มีหลักฐานนะคะครบหมดโอนไปให้กลุ่มไหนยังไงไปประชุมกันที่ไหนใครเป็นตัวการอย่างตอนที่ตัวคุณณัฐพรเนี่ยยื่นยุบพรรคอนาคตใหม่บอกว่าล้มล้างการปกครองตอนนั้นน่ะนะคะคุณณัฐพรบอกยอมรับเลยว่าที่ส่งไปที่ศาลเนี่ยหลักฐานที่ส่งไปมันมีแค่ของสื่อมวลชนไปประกอบคำร้องเท่านั้นเอง คือตอนนั้นไม่มีหลักฐานรายละเอียดอะไรขนาดนี้เลยแต่ว่าคดีนี้เนี่ยมีหลักฐานจากทางสันติบาลแล้วก็จากหน่วยงานที่เขาสืบสวนสอบสวนในเรื่องนี้ถึงใช้เวลาในการไต่สวนเนี่ยนานถึงหนึ่งปีเต็ม ผู้ร้องคดีเนี่ยนะคะคือคุณณัฐพรเนี่ยยังบอกอีกด้วยบอกว่าถ้าหากว่าคดีนี้ศาลรัฐธรรมนูญนะคะมีคำวินิจฉัยว่าพฤติการของแกนนำม็อบเนี่ยเข้าข่ายล้มล้างการปกครองคำตัดสินคดีนี้จะเป็นบรรทัดฐานและเป็นศาลตั้งต้นที่จะเป็นบรรทัดฐานกันต่อไปและมันก็จะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวในลักษณะที่พาดพิงหรือว่าเกี่ยวข้องกันกับสถาบันพระมหากษัตริย์ตามมาก็คืออาจจะทำให้ไม่สามารถเคลื่อนไหวนะคะแบบที่เคยทำมาได้ค่ะและก็จะทำให้เป็นบรรทัดฐานในการดำเนินคดีกับแกนนำที่ถูกยื่นฟ้องดำเนินคดีในเวลานี้ด้วยว่าศาลได้ตัดสินแล้วว่าพฤติการเนี่ยเข้าข่ายความผิดทางอาญาจริง ทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะก็จะนำไปสู่การเอาผิดตามประมวลกฎหมายอาญาในมาตราหนึ่งหนึ่งสองหรืออาจจะเอาผิดนะคะตามประมวลกฎหมายอาญาในมาตราสองหนึ่งห้าคือผู้ใดมั่วสุมกันตั้งแต่สิบคนขึ้นไปใช้กำลังประทุษร้ายขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือว่ากระทำการอย่างหนึ่งอย่างใดเนี่ยให้เกิดความวุ่นวายขึ้นในบ้านเมืองต้องระวังโทษจำคุกไม่เกินหกเดือนหรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับรวมไปถึงค่ะ รวมไปถึงคนที่ให้การสนับสนุนการเคลื่อนไหวก็อาจจะถูกขยายผลเอาผิดได้ก็คือกลุ่มนักวิชาการนะคะที่ออกมาเคลื่อนไหวสนับสนุนม็อบหรือว่าพรรคการเมืองนักการเมืองค่ะที่สนับสนุนการเคลื่อนไหวด้วยที่อาจจะถูกเอาผิดตามพรบพรรคการเมืองในมาตรา เก้าสิบสอง ก็คือกระทำการล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจในการปกครองประเทศโดยวิธีการซึ่งไม่ได้เป็นไปตามวิถีทางที่บัญญัติเอาไว้ในรัฐธรรมนูญและก็ยังมีมาตรา สองสี่ห้า อีกนะคะที่อาจจะนำไปสู่การยุบพรรคได้ เพราะฉะนั้นคุณณัฐพรเองนะคะก็บอกต่อไปแล้วค่ะว่าถ้าหากว่าศาลตัดสินว่าคนที่เคลื่อนไหวเนี่ยเข้าข่ายให้เข้าข่ายนะคะที่มีการใช้สิทธิเสรีภาพเพื่อล้มล้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามรัฐธรรมนูญในมาตรา สี่สิบเก้า เนี่ยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็ดำเนินคดีอาญากันไปโดยการเอาผิดตามประมวลกฎหมายอาญานะคะอย่างเช่นข้อหากบฏส่วนพวกอาจารย์เองก็อาจจะโดนอาญาหรือว่าวินัยนะคะซึ่งคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันคือศาลตั้งต้นค่ะที่จะเป็นบรรทัดฐานกันต่อไปว่าการเคลื่อนไหวลักษณะนี้มันคือการล้มล้างไม่ใช่การชุมนุมโดยชอบด้วยกฎหมายแล้วพวกนี้ก็จะมาเคลื่อนไหวในลักษณะเกี่ยวกับสถาบันการล้มล้างอีกไม่ได้แล้ว และนอกจากนั้นคุณผู้ฟังคะคุณณัฐพรยังยืนยันอีกด้วยค่ะว่าไม่ได้มีอะไรกับกลุ่มที่เคลื่อนไหวรวมไปถึงพรรคการเมืองอย่างพรรคก้าวไกลแต่ถามว่า ทำไมผู้เคลื่อนไหวไม่ออกมาชุมนุมกันในเรื่องที่มันเป็นประโยชน์กับประชาชนเช่นเรื่องการเคลื่อนไหวในเรื่องค่าโทรศัพท์มือถือของประชาชนที่ทำให้ถูกลงได้หรือว่าเรื่องสัมปทานน้ำมันที่จะทำให้ประชาชนนั้นได้ใช้น้ำมันถูกลงถ้าเคลื่อนไหวแบบนี้เนี่ยผมจะออกไปร่วมด้วยแต่นี่มาเคลื่อนไหวเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ให้เลิกหนึ่งหนึ่งสองถามว่าหากไม่มีหนึ่งหนึ่งสองหรือไม่มีสถาบันเนี่ยประเทศจะเจริญขึ้นหรือไม่น้ำมันจะถูกลงหรือไม่ ซึ่งยังไงก็ตามคุณผู้ฟังคะสำหรับตัวคุณณัฐพรเองเนี่ยก็เคยยื่นคำร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินยุบพรรคอนาคตใหม่มาแล้วนะคะกับกรณีของการล้มล้างการปกครองแต่ว่าสุดท้ายศาลก็มีคำวินิจฉัยให้ยกคำร้องกันไปด้วยมติเอกฉันท์เก้าต่อศูนย์นะคะวันนี้ก็รอติดตามดูนะคะกับคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญค่ะที่จะเริ่มอ่านคำวินิจฉัยในช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ